เรื่องของเขื่อนปากมูลกับเรื่องของการผลิตกระแสไฟฟ้านั้นถือว่าจบไปแล้วค่ะ ขนาดนายกอภิสิทธิ์ยังบอกว่าเรื่องนี้ไม่ต้องพูดถึงกัน เพราะฉะนั้นเรื่องของการผลิตกระแสไฟฟ้าของเขื่อนปากมูลจึงเป็นเรื่องล้มเหลวโดยสิ้นเชิงค่ะ
ความล้มเหลวในเชิงตัวเลขที่เห็นได้ชัดก็คือเขื่อนปากมูลมีรายได้จากการผลิตกระแสไฟฟ้าปีละ เก้าสิบเก้า ล้านบาท แต่ต้องแลกกับการสูญเสียรายได้จากอาชีพประมงของชาวบ้านปีละ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท นั่นหมายความว่าเขื่อนปากมูลต้องขาดทุนปีละ สี่สิบ ล้านบาท นี่ยังไม่นับความเสียหายของระบบนิเวศที่ถูกทำลายพร้อมกับความล่มสลายของชุมชน บันไดปลาโจรที่ตั้งเด่นอยู่นี้เป็นหนึ่งในมาตรการแก้ไขปัญหาการล่มสลายของอาชีพประมง แต่ไม่สำเร็จ
เคลื่อนไหวมหาศาลต่อไป
สมภารคืนดีผู้ประสานงานสมัชชาคนจนกรณีเขื่อนปากมูลบอกว่า
ว่ามันจะมีปัญหาทั้งเรื่องรายได้ทั้งเรื่องอาหารเนาะ มันก็จะจะยิ่ง
กว่ายี่สิบปีของการต่อสู้เรียกร้องของกลุ่มสมัชชาคนจน มีเป้าหมายชัดเจน เรื่องแก้ปัญหาให้กับคนหาปลามาโดยตลอด สมภารมองว่าการเปลี่ยนเรื่องจากปัญหาของคนหาปลามาสู่เรื่องของปัญหาเกษตรกรชาวนาจะได้รับผลกระทบ เพราะน้ำจะแห้งเพราะการเปิดเขื่อนไม่ได้อ้างอิงอยู่บนข้อมูลที่ถูกต้อง
พอมาถึงยุคปัจจุบันก็พูดถึงเรื่องที่จะต้องดูแลต้อง รักษาน้ำไว้เพื่อให้คนทำนามีน้ำทำนาแต่ว่าไม่ได้พูดถึงเรื่องการที่ ปลามันจะเข้ามาจากแม่น้ำโขงภายหลังการเปิดประตูน้ำมันจะจะเกิดอะไรขึ้นอะไรพวกนี้ค่ะ ซึ่งมันก็เหมือนการสร้างความขัดแย้งที่สูงขึ้นในพื้นที่ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราพูด พยายามเรียกร้องก็คือว่า ทำยังไงให้เกิดการยอมรับความจริง ที่เกิดจากการสร้างเขื่อนปากมูลแล้วตอนนี้เนี่ยการพูดถึงเรื่องเรื่องรักษาน้ำก็คือเหมือนการการพูดถึงเรื่องการรักษาเขื่อนการรักษาเขื่อนก็คือการคือดำรงไว้ซึ่งผลกระทบที่เกิดขึ้น สิบยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
เหตุผลหนึ่งของคนที่คัดค้านในเรื่องของการเปิดเขื่อนปากมูลก็คือพวกเขาเกรงว่าเมื่อเปิดเขื่อนก็จะทำให้น้ำแห้งและนั่นก็หมายความว่าเกษตรกรที่ทำไร่ทำนาจะได้รับความเดือดร้อนค่ะ
แม้มีความเป็นห่วงถึงเกษตรกรชาวนาว่าถ้าเปิดเขื่อนน้ำจะแห้ง แต่ข้อมูลก็พบว่าการทำนาที่เห็นอยู่นี้มีอยู่ไม่มากนัก ตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมามีเป้าหมายว่าจะเพิ่มพื้นที่ชลประทานให้ถึง หนึ่งแสนหกหมื่น ไร่ แต่แท้จริงแล้วณวันนี้มีพื้นที่ชลประทานเพียง สี่พันหกร้อย กว่าไร่
ซึ่งสถานีสูบน้ำที่นี่ก็คือสร้างสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อย สี่สิบแปด
กฤษกรศิลารักษ์ผู้ประสานงานสมัชชาคนจนกรณีเขื่อนปากมูลบอกว่า
ทีนี้ไอ้ตัวสถานีนี่คืออยู่ห่างจาก แม่น้ำมูลซึ่งเป็นแม่น้ำสายเป็นต้นทุนของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น
คำพูดที่ว่าการเปิดเขื่อนแล้วน้ำจะแห้งเป็นเพียงการสร้างอุปทาน
จากการทำนา มันก็เป็นการสร้างอุปทานขึ้นมาว่า ให้เห็นว่าตอนนี้น้ำเก็บอยู่เต็มตลิ่งแม่น้ำมูลแล้วถ้าเปิดไปนี่น้ำมันก็จะหายไปซึ่งในข้อจริงก็คือว่าน้ำในแม่น้ำมูลนี่ลดลงแน่แต่ก็คือลดเข้าสู่สภาพลำน้ำปกติไม่ได้ลดแล้วหายไปจนแห้งเหมือนเราเทน้ำออกจากกะละมังอันนั้นไม่ใช่แต่น้ำในแม่น้ำมูลก็คือว่ามันก็จะมีน้ำที่มาจากน้ำใต้ดินที่ออกมาตามตาน้ำต่างๆนี่มาเติมลำน้ำอยู่ตลอดเวลาระดับน้ำที่มีอยู่ตอนนี้ซึ่งเป็นระดับที่เก็บกักนี่มันจะลดลงเมื่อมีการเปิดบานประตูเขื่อนแต่ระดับน้ำใต้ดินก็จะมาหล่อเลี้ยงลำน้ำให้ระดับน้ำนี่อยู่ตามปกติของสภาพนิเวศ
ด้านหลังของดิฉันคือแก่งตะนะค่ะ ตรงนี้ไป สอง กิโลเมตรก็คือเขื่อนปากมูล ซึ่งน้ำจากแม่น้ำมูลก็จะไหลมาทางด้านนี้นะคะ ผ่านแก่งตะนะ แล้วก็ลงสู่แม่น้ำโขงทางด้านนี้ค่ะ ผู้ที่คัดค้านการเปิดเขื่อนบอกว่าถ้ามีการเปิดเขื่อน น้ำจากแม่น้ำมูลก็จะไหลลงสู่แม่น้ำโขงหมด แต่ว่าผู้ที่สนับสนุนให้มีการเปิดเขื่อนบอกว่าแก่งตะนะนี่แหละค่ะ จะเป็นเขื่อนธรรมชาติที่กั้นน้ำไม่ให้ไหลลงสู่แม่น้ำโขงทั้งหมดค่ะ
วันนี้ก็จะมาบล็อกน้ำไว้แล้วก็ค่อยทยอย ปล่อยน้ำให้ไหลออกทีละเล็กละน้อยนะครับคือตอนนี้มันมีการพูดกันว่า ถ้าเปิดเขื่อนปากมูลแล้วน้ำจะไหลลงแม่น้ำโขงหมดซึ่งข้อเท็จจริงก็คือว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะเนื่องจากว่าแก่งตะนะยังทำหน้าที่เป็นเขื่อนธรรมชาติอยู่ดังนั้นแม้ว่ามีการเปิดแก่งตะนะก็จะกักน้ำไว้ตามธรรมชาติของเขาเอง